ระวังพี่เงินพี่หนวด
เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวมันจะตรงนะเทคนิคเทคนิค
ทำอะไรจ้าพี่หนวด
ฮะ อ๋อ กำลัง ใส่ยายืดอยู่ไม่ใช่กำลังยืดยืดให้ตรง เพราะว่าเราเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีมัน มันต้องถ้าปกติถ้าใช้สารเคมีต้องมียายืดไง แต่นี้เราไม่ใช้สารก็เลยนี่
ไหนดูยาตัวไหนคะ
อันนี้ยายืด
เป็นยังไงคือคืออะไร
ยายืด
คืออะไรเหรอ
มันยืดตรงแล้วก็ยาวลงมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยพอเราห้อยดึงมันจะลง
มันลูกทรงก็จะไม่สวยสิ
ไม่อันเนี้ยคือมันไม่สวยเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่น่าทาน
นิ่ง
ว่ามันจะตรงไม่ตรง ถ้าเราไม่ลืมนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ดินเอาดินหรือหินใส่ให้มันหนักๆหน่อยแล้วก็ถ่วงอะไรอย่างเงี้ย นี่
ๆจากเมื่อกี้ลองเทียบดิไหน
เรา เนี่ยจะเริ่มเดี๋ยวให้ดูนะเธอดูอันนี้คือ ที่เราดึงไว้เนี่ยห้อยไว้เนี่ย ทำให้มันตรง ไอ้ตัวที่ไม่ห้อยจะเป็นธรรมชาติจะเป็นอย่างเงี้ย
ไหนดูเทียบดิ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยตรงๆเป็นเหมือนถั่วเนี่ยมันจะน่าทานเดี๋ยวมันจะยืดออกมาอีกนะยืดมาเรื่อยๆอ่ายืดมาประมาณเนี้ยแล้วแล้วมันจะตรง
ดูอันนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันไม่น่าทาน ใช่ ต้องค่อยๆยืดนี่อันหนึ่งนะเนี่ยกระติกใช้กระติก
เริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่แบบนี้หรือว่าอะไรแบบนี้อย่างนี้ก็ได้แล้ว
ไอ้อย่างนี้อ่อนไป
เหรอ
ต้องให้ให้ให้แก่กันอีกนิด
เหรอ
อีกสักสองวัน
เหรอ
โอ้โหนี่
ไอ้
คือถ้าเราไม่ยืดเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นี่
ไหน
นี่ไง
โอ้โห
เป็นไงเดี๋ยว
เป็นตามรูปแบบธรรมชาติมันใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าถ้าเราไม่ยืดมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันมันดูแล้วมันไม่น่าทานอ่ะ
อืม นะอันนี้ก็ยืดไม่ได้แล้วเก็บเลย
ไม่ได้แก่แล้ว
อืม
เลยเวลา เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงนะไม่มีถุงนี้นะ
อืม
ใช้นี่ก็ได้
ไหนคะ
เนี่ยขวดเนี่ย
อ๋อ ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
ใช่
แล้วก็เอามัดแบบนี้ห้อยเลย
ห้อยไว้
อ๋อประหยัดดีเนาะ
ง่ายๆดูนี้ด้วย
อ๋อ ไหน
ดูนะ ดูต้นนี้นะ เนี่ยดูลูกนี้นะเราจะห้อยไว้ มัดไว้ มัดห้อยไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะยืด ใช่ เดี๋ยวมัดก่อน
ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเด้งเด้งเลย
ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยไม่ต้องใช้ยายืดยาเร่งยาอะไรไม่ต้องเพราะว่าเรา ปลูกแบบไม่ใช้สารเราก็จะใช้อย่างเงี้ยเวลายืดถั่วด้วยนะ
ถั่ว
ถั่วด้วย ยืดเงี้ยถั่วฝักยาวก็ได้ห้อยห้อยห้อยแต่ต้องใช้เวลาทำแป๊บเดียวยืดเงี้ยประหยัดด้วย
อืม
แล้วปลูกหัวไชเท้าไว้
อืม
อันนี้เป็นฟักมันขึ้นเองไง เดี๋ยวเรากำลัง จัดโอ้โห